สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีนะครับ วันนี้มาพบกัน ช่วงเย็นนะครับ ก็จะแบ่งปันบอนสีได้ไม่เยอะนะ เท่าที่พอจะหาแบ่งปันได้นะครับ <laughs> วันนี้ก็ให้ชมก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบบอนสีต้นไหนเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อผมแล้วก็สั่งมาได้เลยนะครับ ทาง โทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกับ ไลน์ นะครับ วันนี้ ให้ชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบ่งปันเท่าที่ผมพอจะ ใช้แสงที่มีอยู่นะครับ <laughs> ในการที่จะบันทึก ภาพส่งให้เพื่อนๆได้ชมกันในในคลิปนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ขนาดว่า แสงเริ่มน้อยลงแล้วนะ ผมเปิดแฟลชของของมือถือนะครับส่องไปนี่กระทบใบนี่โหสวยงามมากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะคัดบอนสีต้นสวยๆนะครับ ที่มีอยู่ในตู้นะครับ ตอนนี้เป็นเป็นตู้นะครับ เป็นตู้ขนาดใหญ่เลยนะครับ วันนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็สามารถสั่งมาได้นะครับ ตามที่ ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ผมจะขึ้นหมายเลขเฟซขึ้น Facebook ด้วยนะไว้หน้าจอนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ และนี่คือลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าต้นนี้เนี่ยถ้าเลี้ยงนอกตู้เนี่ย เขาเลี้ยงได้ง่ายครับ แต่เขาจะให้เป็นสีเหลืองครับ ผมก็เลย ชอบที่เขาอยู่ในตู้มากกว่า เนื่องจากถ้าอยู่ในตู้เนี่ย หรือว่าอยู่ในในที่ แดดไม่จัดนะครับ อยู่ในที่ร่มลำไรเนี่ยเขาจะให้สีครีมครับแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับนี่ครับ เป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีมหมดเลยนะ นี่ครับ สวยงามมากๆครับสำหรับกระถางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกระถางที่เลี้ยงไว้นอกตู้ แล้วก็เลี้ยงไว้แดดเยอะๆนะครับ เขาก็จะให้สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ให้ชมบนหน้าจอนี้ด้วยนะครับ ส่วนกระถางนี้ครับ แบ่งปัน ต้นนี้ครับ ต้นแรกออกจากสวนครับ แบ่งปันอยู่ที่ราคากระถางละ สามร้อยบาทนะครับ สวยมากครับต้นนี้ครับ สวยกว่าต้นใดๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ บอนสีสไตล์ วานิลาครับ และต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ของทางสวนเรานะครับ ซึ่ง เขา ด่างแล้วพอเขาได้แสงเนี่ยเขาก็จากด่างขาวนะครับ ก็เป็นด่างชมพูแบบนี้นะ สวยงามมากครับ เป็นชมพูที่แบบดูสดชื่นมากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นบอนสีลูกไม้ครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรสนใจต้นนี้แบ่งปันอยู่ที่ราคาต้นละสามร้อยบาทนะครับ สวยงามมากจริงๆครับ เป็นลูกไม้มีดแรกนะครับ กระถางนี้นะครับ เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าบอนสีศิลาหุ้มทองครับ ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทอง หน้าดั้งเดิมเลยนะ เป็น เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ดังๆเนี่ยเขาเรียกว่าศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับ เพราะว่าศิลาหุ้มทองเดี๋ยวนี้ก็จะไปเป็นด่างเหลืองด่างส้มกันไปเยอะนะครับ ด่างเทพแบบนี้เริ่มหาไม่ค่อยได้นะครับ ในท้องตลาดนะครับ ก็แบ่งปันต้นนี้ครับอยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะครับ อยู่ที่ราคากระถางละ หนึ่งร้อยบาทครับศิลาหุ้มทองหน้าเทพครับ และกระถางนี้ครับเป็นบอนสีลูกไม้นะครับ ผมเพิ่งปล่อยออกจากสวนไปกระถางเดียวนะครับ นี่ครับ ผมแบ่งปันไซส์นี้นะครับ อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทครับ เพิ่งปล่อยออกจากสวนไปเพียงกระถางเดียวนะครับ กระถางนี้เป็นกระถางที่สองนะครับที่จะปล่อยนะครับ กระถางละสองร้อยบาทนะครับ เป็นบอนสีลูกไม้ครับ พอโตปุ๊บเนี่ยเขาจะมีใบที่ยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สีสันเขาก็จะกัดสีแบบนี้ครับ นี่ครับ สีออกขาวแดงเลยนะ สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่คือต้นที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ แดงเลยครับ กระดูกสีขาวครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ แบ่งปันกระถางละสองร้อยบาทครับ กระถางนี้เป็นบอนสีรัตนรุ่งโรจน์นะครับ โอ้แต่ใบมีตำหนิเนาะ ขออนุญาตเด็ดเลย มีตำหนิไม่เอาไว้นะครับ นี่ครับ รัตนรุ่งโรจน์ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหลอดใหม่นะครับ ด่างจึ้งมาก แล้วก็มีหน่อแบบ โอ้โห เยอะมากครับ หน่อนี่ก็ประมาณ อ่า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามถึงสี่หน่อนะครับ สวยๆเลยครับ แบ่งปันอยู่ที่กระถางละ สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทครับ เอาไปทำพันธุ์ตั้งแม่ได้เลยครับ
แล้ววันนี้ผมก็ขอจบคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ด้วยลูกไม้ของสวนเรานะครับ ต้นนี้กำลัง ขยายพันธุ์อยู่นะกำลังทำจำนวนอยู่ครับ เพราะว่าการผ่าครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้ไม้ที่สวยๆแบบนี้ไม่กี่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะคัดเฉพาะหน้าไม้สวยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไป ชื่นชมกันเนาะได้ไปสะสมกันนะครับ เป็นบอนสีด่างๆนะครับ แล้วก็ใบทรงกลมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ